สวัสดีจ้า วันนี้หนูจะมาทำปอเปี๊ยะทอด โย ผัด มีแครอท มี เห็ดหูหนู กะหล่ำ แล้วก็หมูสับแค่นั้น นิวจะปรุงรสด้วยรสดีกับ ซอสปรุงรส ตัวนี้ ซอสปรุงรสฝาเขียวเนี่ย อร่อย มันจะทำให้หอม แล้ว นิวจะ ผัดหมูกับ พวกเครื่องอะไรเนี่ย เสร็จหมดแล้ว หนูก็จะออกมาตอนร้อนๆใช่ไหม หนูก็จะเอาวุ้นเส้นสดมาตัดใส่ โดยที่ไม่ได้เอาวุ้นเส้นไปผัดด้วยนะ มาแล้วเราก็จะมาห่อ นิวใช้เป็นแป้ง ปอเปี๊ยะแช่แข็ง เนี่ย แป้งปอเปี๊ยะแช่แข็งแบบเนี้ย ไม่ใช่แป้งปอเปี๊ยะสดที่เราเอาไปห่อกับ อันนี้นะ กับ อะไรล่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ย คนละแบบ หนูจะตัดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย เล็กๆ แล้วหนูก็จะวางแนวนี้ หนูจะใช้2แผ่น หนูจะวางแนวนี้ แล้วก็วางแนวสี่เหลี่ยมเนี่ย อันนึง มีน้ำมัน พืช อันนี้มาทำให้ดูด้วยจ้ะ มัน เนี่ยจะเอาทำไว้ให้แฟนกิน เขาชอบกินปอเปี๊ยะสด สปริงโรล ภาษาอังกฤษเอิ้น สปริงโรล เนี่ย แล้วก็ เห็นปะเนาะ ม้วน ม้วนเสร็จปุ๊บ พอม้วนมาถึงขอบตรงเนี้ย เหลี่ยมเนี่ย ให้พับเข้าอย่างนี้ สองข้างเลย ให้พับเข้าอย่างนี้ อ่ะ พอพับเข้าเสร็จปุ๊บ เราก็ม้วนเหมือนเดิม เอาน้ำมันแตะ ตรงปลาย เนี่ย เราก็จะได้ ปอเปี๊ยะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันนึง แล้วก็ไปดูตอนทอดกันจ้ะ บางคนก็ใช้เป็นแผ่นเดียวก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ว่านิวว่าแบบนี้มันง่ายกว่าไง ง่ายกว่าตรงไหน ง่ายกว่าตรงที่ มันมีมุมให้เราพับ มันง่ายกว่าตรงนี้แหละ มีมุมให้เราพับ นิวใส่เห็ดหูหนูเยอะ เพราะว่านิวชอบกิน มันหอมดี ใส่หมูนิดเดียว เราไม่เน้นหมู ใส่หมูสับ เนี่ย มันจะพับง่าย เพราะว่ามันมีมุมตรงนี้ มีมุมตรงนี้ให้เราพับ ก็พับเข้ามาสองข้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยอ่ะ มันจะพับยาก ข้างๆมันจะแบะออก มันจะแตก เนี่ย วันนี้ซื้อมามันจะเป็นแผ่น นี่นิวซื้อมาจากบิ๊กซีมันจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลย แล้วเป็นแผ่นใหญ่อย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วนิวก็ตัดนี่ ตัดนี่แล้วนิวก็ตัดอีกครึ่งนึง เนี่ย มานิวมาห่อให้ดูเผื่อว่าคนไหนที่แบบว่าห่อเป็นเอาแป้งสี่เหลี่ยมห่อแล้วก็มันปิ้นเงี้ย มันไม่ถนัดอย่างงี้ก็ทำแบบนิวก็ได้ ก็มันก็ไม่ได้เสียเวลา จะ ทำแบบนิวก็ได้ ก็ม้วน พับ ทั้งสองข้างเข้าหากัน มันจะง่ายมาก แต่ก่อนนิวก็ไม่รู้ นิวไม่รู้ว่า ตอนแรกนิวก็ทำแบบว่าเป็นแบบ ทำเป็นแบบ สี่เหลี่ยม ใช้แป้งเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ทำ พอทำปุ๊บ อันนี้นิวจะทำให้ดู เราก็ไม่รู้อะเนาะ พอทำ พอ มันยาก มันยากตรงไหน มันยากตรงพับ เนี่ยพอพับปุ๊บ พอเราม้วนไปอ่ะ พอเราม้วนไปอ่ะ อีตรงเนี้ย อีตรงเนี้ย มันจะแบะ เนี่ย มันจะแบะออกอย่างงี้ มันก็แตก อีกแผ่นนึงแล้วหนู อีกแผ่นนึง หนูจะทำอีกแผ่นนึงแล้วหนูจะไปทอด เพราะว่าหนู ทอดแล้วหนูก็แช่ตู้เย็นไว้ไง เอ้ย ม้วนม้วนเยอะๆแบบนี้แล้วหนูก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาแฟนจะกินเขาก็เอามาทอด มันก็ง่าย มีพี่ๆในเฟซถาม ในเพจ เอ้ย ใน YouTube ถามว่านิวอยู่ไหน นิวอยู่กรุงเทพ นิวเป็นคนพิโลก แต่ว่านิวอยู่กรุงเทพ นิวไม่ได้อยู่เมืองนอกนะ นิวไม่ได้อยู่เมืองนอก นิวอยู่กรุงเทพ หนูชอบทำอาหาร อันไหนที่แฟนชอบกินเราก็ไปซอกแซกหาทำ อ้วน <laughs> อย่าว่ากันเด้อ บางคนเห็นแต่ตอนนิวกินข้าว โอ้ หุ่นดีเนาะ สวยเนาะ ไม่ใช่ อ้วน อ้วนหลายจ้ะ 60 แล้ว แฟนก็พาเข้าไปออกกำลังกายทุกวัน จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนทอดละกัน โอเคเนาะ เดี๋ยวนิวม้วนอันนี้ให้เสร็จก่อน ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วปอเปี๊ยะ ห่อเสร็จแล้วแต่ว่าหนูจะทอดแค่นิดเดียวพออีก หนูได้ประมาณเดี๋ยวนับชิ้น สองอันนี้จะใส่กล่องแช่ไว้ให้แฟน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี่จะทอดกิน5อัน อันนี้เอาไว้ให้แฟน14อัน แช่ไว้ให้แฟน ไว้ให้เขาทอดกินเอง เวลาเขาแบบ บางทีเวลาเขาหิวหิวอย่างนี้เราก็ไม่มีเวลามาทำให้ เวลาวันตอนไหนเราว่างๆเราก็ทำไว้ให้เขาเลย ขอใส่ผ้ากันเปื้อนกัน น้ำมันกระเด็นนิดนึง โอเคเดี๋ยวไปทอดเฟรนช์ฟรายกัน อาจจะ อันนี้หนูก็ใช้ความร้อนอยู่ที่170เนาะ เราจะเอาปอเปี๊ยะลงไปทอดกัน แป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องนิวไม่มีที่วางมันก็มองไม่ค่อยเห็นเอานิวจะเอาตั้งไว้อย่างนี้แล้วนิวจะยกให้ดูแบบนี้แล้วกัน นิวจะเอาเช็ดชู่ที่มันซับน้ำมันอะได้เอามาลองไว้เวลา ปอเปี๊ยะสุก ตอนนี้เริ่มเหลือง เริ่มเหลืองละ บางอัน หนูดูแล้วบางอันถ้าอันไหนหนูแตะน้ำมันไม่ดีมันก็จะ ไอตรงปลายมันก็จะบานๆ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนมันสุกกันเนาะเพราะว่าหนูไม่มีขาตั้งก้อนกลัวมองไม่เห็นกันจ้ะ จ้าพอเหลืองแบบนี้แล้วเราก็ ยกขึ้นมาพัก สะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเรารอสะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวเราจะไปทานกันจ้ะ จะมาตัดข้างในให้ดูมันก็ยังร้อนอยู่เนาะ ข้างในก็จะเป็นไส้แบบเนี้ย ไส้มันข้างในมันก็จะมีแบบของเนี่ยมัน หอมมากเลยอะหอมหมูสับกับ ไอเห็ดหูหนู ของเนี่ยมันจะเป็นสีออกสีแบบนี้เพราะว่านิวใส่เห็ดหูหนูเยอะเพราะหนูชอบกินเห็ดหูหนู อันไหนที่น้ำมันมันไอตอนที่เราพับแล้วน้ำมันมันไม่ค่อยเกาะเนี่ยมันก็จะบานอย่างเงี้ยจ้ะ กรรไกรก็ไม่มีอันใหญ่กว่านี้แล้ว กินกับ นี่ น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่ตัวนี้อร่อยมากเลยนะอยากบอก30 บาทอร่อยมาก ก็ลองกินกับน้ำจิ้มไก่เทน้ำจิ้มไก่ลงไป เอามาชิมกัน ดูว่า วิแต่มันหอมอ่ะ ร้อน ข้างในร้อนมาก หนูคงยังกินไม่ได้อ่ะมันร้อน ก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ แต่บางคนก็จะ น้ำมะขามกับน้ำตาลละลาย น้ำตาล น้ำมะขามนิดนึง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ขูดแครอทใส่ ใช้ได้ แต่ใช้ไปซื้อของไม่ได้นะ ใช้ไปห้องน้ำมาได้ <laughs> แป้งกรอบพอดีข้างในสุก คือนิวผัด ผักกับหมูมันเข้ากันแล้วไง แต่วุ้นเส้นมันคือสุกพอดีไม่เละ อร่อยมาก ลองทำดูเด้อ ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปโซยต่อ วันหลังต้องซื้อที่ตั้งกล้องแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคจ้ะ ลองไปทำดูจ้ะ แซ่บๆนำกัน